สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปค่ะ จะเป็นดีเซลนะคะ เครื่องยนต์YANMARนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสตาร์ท2ระบบนะคะ ก็ควงกับไดสตาร์ทนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแบบไดสตาร์ทกันค่ะ เร่งเครื่องนะคะ แล้วก็สตาร์ทกุญแจได้เลยค่ะ มันจะมีไฟ Engine Show นะคะ 6 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะคะ นี่จะเป็นเดินหน้าเกียร์1นะคะ แล้วก็เข้าตามเกียร์เลยนะคะ แล้วก็2ค่ะ แล้วก็3ค่ะ แล้วก็4นะคะ 4 5 6มันก็จะเร็วนะคะยิ่งเราเร่งเครื่องก็จะยิ่งเร็วนะคะ จะเหมาะในการลากสาลี่นะคะ 4 5 6 พวนก็ใช้แค่1 2 3พอค่ะ นี่จะเป็นเกียร์5นะคะ แล้วก็เกียร์6ค่ะ นี่ต้องวิ่งตามเลยนะคะ อันนี้มันจะแรงนะคะ แล้วก็ถอยหลัง1ค่ะ ถอยหลัง2นะคะ เกียร์3ไม่ได้ทดลองให้ดูนะคะ เพราะมันเร็วค่ะ ก็ขั้นตอนการดูแลนะคะ ก็อย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะคะ ขยันดูพวกน้ำมันเกียร์กับโรตารี่นะคะ น้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์40นะคะ เกียร์กับโรตารี่จะเป็นเบอร์90นะคะ สับโรตารี่นะคะ เกียร์ไวเกียร์ช้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ช้ากันค่ะ เราจะสับตรงนี้นะคะ คือโรตารี่ค่ะ แล้วก็สับตรงนี้ที่หลังนะคะ จะเป็นคลัตช์หรือว่าลูกเตะสายพานค่ะ นี่จะเป็นช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไวกันค่ะ นี่อันนี้รอบไวนะคะ ยิ่งเร่งเครื่องก็ยิ่งเร็วนะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ